สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการนะครับเกี่ยวกับมุมมองวรรณการในการมองโลกนะครับแล้วก็การใช้ชีวิตนะครับโดยนะจะนำข้อมูลนะครับที่สำคัญมาวิเคราะห์กันบุรุษนะครับผู้ทำให้ทั่วยุโรปนะสั่นสะเทือนมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเขาคือใคร นะลองศึกษาวิถีทางการนำมวลชนของเขานะครับความเชื่อศรัทธาและความหลงนะครับ เขานำอะไรนะมาสู่ประเทศชาติของเขาเองนะความสำเร็จเขาเนี่ยได้มาอย่างไรนะครับ ก็ต้องบอกว่านะบุรุษผู้นั้นเนี่ยทำให้นะทั่วยุโรปนะสั่นสะเทือนจริงๆนะในอดีตนะครับ ไม่ใช่ปัจจุบันนะ <laughs> เขาไม่ได้อยู่ในปัจจุบันแล้ว หลายคนคิดว่าเอ๊ะบุรุษผู้นั้นเนี่ยคือประธานาธิบดีปูตินหรือเปล่านะ ซึ่งผมมองว่านะ ปูตินเนี่ยนะมีลักษณะนะเป็นผู้นำที่เข้มแข็งนะแต่ว่าก็ติดตามดูต่อไปแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่นี้ผมกำลังพูดถึงอดีตก่อนเพราะว่าเราต้องศึกษาอดีตนะเพื่อจะมองอนาคตนั่นเองนะบุรุษนะผู้ที่ทำให้ทั่วยุโรปสั่นสะเทือนไปถึงทุกวันนี้นั่นก็คืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะครับผู้นำเยอรมันนะครับในช่วงมหาสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองเรื่องราวนะครับที่เป็นต้นกำเนิดหรือบ่อกำเนิดนะหรือจุดเริ่มต้นนะที่มีเค้ารางของสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อเยอรมันในยุคสมัยของฮิตเลอร์เนี่ยต้องการนะครับดินแดนที่ชื่อว่าซูเดเทแลนด์นะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮิตเลอร์นะครับได้เข้ายึดครองดินแดนที่ชื่อว่าไรแลนด์นะทางฝั่งซ้ายนะของรูปนี้โดยมีการละเมิดนะสนธิสัญญาแวร์ซายนะซึ่งเป็นสนธิสัญญานะที่เยอรมันเนี่ย ยอมทำหลังจากที่พ่ายแพ้มหาสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นความต้องการซูเดเทแลนด์เนี่ยนะทำให้ชาติตะวันตกในยุคนั้นนะนะที่มีอำนาจนะคืออังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยวิตกกังวลอย่างมากนะจึงมีการพูดคุยกันสี่ฝ่ายนั่นก็คือว่าเยอรมันนะกับพันธมิตรของเยอรมันก็คืออิตาลี แล้วก็ทางอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับก็สุดท้ายก็ยอมยกดินแดนซูเดเทแลนด์ให้ทางเยอรมันนะโดยมีสนธิสัญญามิวนิกนะเพื่อไม่ให้เยอรมันเนี่ยรุกรานเข้าสู่เชโกสโลวาเกียนั่นเองนะแต่ในที่สุดนะครับบุรุษผู้นี้นะครับอดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะก็ได้ทิ้งสนธิสัญญามิวนิก แล้วก็เข้ารุกรานโปแลนด์ในที่สุดนะครับแล้วก็เกิดมหาสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองนะบุรุษผู้นี้นะครับที่ทำให้ทั่วยุโรปเนี่ยสั่นสะเทือนมาแล้วและมาจนถึงทุกวันนี้นะความกลัวความขยาดนี่ยังมีอยู่นั่นคือเป็นที่มาของ องค์การเนโต้นั่นเองนะก็คือองค์การ สนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือนะ เรามาดูศึกษาวิธีนะการนำมวลชนของเขานะครับ คือฮิตเลอร์เนี่ยนะครับเขาเกิดในยุคสมัยที่นะเยอรมันเนี่ยพ่ายแพ้ในมหาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็ มีความทุกข์ยากลำบากนะฮะเพราะว่าต้องมีค่าปฏิกรณ์สงครามนะจำนวนมากนะครับทำให้เศรษฐกิจเยอรมันเนี่ยตกอยู่ในความทุกข์ยากลำบากคือประชาชนเนี่ยนะอยู่ในความทุกข์ยากลำบาก แล้วก็การที่นะจะต้องเอาเงินไปจ่ายค่าปฏิกรณ์สงครามนะก็มีการพิมพ์เงินกระดาษนี่แหละครับพิมพ์มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนสุดท้ายเกิดภาวะเงินเฟ้อมโหฬารเรียกว่า hyperinflation นะก็คือเงินเนี่ยมันไร้ค่าด้อยค่านั่นเอง มันเริ่มเกิดมานะตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งละนะแต่ว่ามัน ก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะก็เงินเฟ้อของเยอรมันก็ค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นนะครับ คือขึ้นเป็นล้านเปอร์เซ็นต์น่ะนะเราถึงค่าเงินกระดาษอ่ะนะข้าวของสินค้าอุปโภคบริโภคอ่ะขึ้นกันต้องขนเงินเป็นกระสอบนะไปซื้อนะ บางทีต้องเรียกว่าเงินกระดาษเนี่ยไร้ค่านะยังถูกกว่านะกระดาษหนังสือพิมพ์อีกอ่ะนะบางคนเขาบอกว่าเอามาจุดไฟนะให้ความร้อนในฤดูหนาวกันทีเดียวนะมันนี่คือ ความทุกข์ยากนะความลำบากของคนเยอรมันนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่สุดๆสภาวะเงินเฟ้อมโหฬารนะครับมันสิ่งเหล่านี้แหละครับเกิดขึ้นในยุคที่นะฮิตเลอร์นะเริ่มมองเห็น นะปัญหาความทุกข์ยากเหล่านี้และตัวเขาเองก็อยู่ในชะตากรรมเดียวกันนะกับคนเยอรมันนั่นเองเพราะฉะนั้นความคับอกคับใจ นะความที่รู้สึกว่าแย่นะในเรื่องของเกียรติศักดิ์ศรีของเยอรมันเนี่ย นะมันก็ฝังรากลึกนะในจิตใจของฮิตเลอร์นะครับ นะจนเขาเนี่ยนะเริ่มเข้ามาเล่นการเมืองนะเริ่มที่จะเข้ามามีอำนาจทางการเมือง เขาก็มีความทะเยอทะยานนะครับที่จะรวบรวมเยอรมันเนี่ยให้กลับมาแข็งแรงให้กลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิม นะให้เป็นหนึ่งนั่นเองแต่ว่าไม่ใช่เส้นทางง่ายนะครับเขาก็ แล้วลุ่มๆดอนๆน่ะบนเส้นทางการเมืองนะเขาตั้งพรรคนาซีมาตอนแรกเป็นพรรคเล็กๆนะก็ไม่ประสบความสำเร็จอะไร นะครับแล้วก็โดนจับติดคุกด้วยซ้ำไปนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยพอออกมานะเขาก็เริ่มที่จะมีประสบการณ์ทางการเมืองอ่ะสูงขึ้นเรื่อยๆนะเขาก็ทำให้พรรคนาซีเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ก็ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจอ่ะนะจากประชาชนคนเยอรมันมากขึ้นมากขึ้นในทุกวันนะจนสุดท้ายเนี่ยนะเขาก็ เอ่อเรียกว่าขึ้นมาสู่อำนาจนะแล้วค่อยๆไต่นะไปเรื่อยๆนะใช้ระยะเวลาหลายปีนะครับนับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะกว่าเขาจะขึ้นมานะเป็นผู้นำสูงสุดเนี่ยมีอำนาจสูงสุดก็ย่างเข้าไปประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่ ละนะเขาก็ขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดก็เป็น Chancellor นะเป็นนายกรัฐมนตรีนะของเยอรมันนะแล้วต่อมานะเขาก็ขึ้นเป็น Führer นะก็คือเป็นตำแหน่งสูงสุดเลยซึ่งเขาควบทั้งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ประธานาธิบดีของเยอรมันนะครับเพราะฉะนั้นการรวมนะความยิ่งใหญ่ของเยอรมันเนี่ยกลับมาได้นะหลังจากที่โอ้โหแตกแยกความไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยนะแล้วเขาก็มีทางออกอะนะให้คนเยอรมันให้เห็นถึงความเข้มแข็งแข็งแกร่งนะความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะนะเขาก็สร้างความเชื่อมั่นนะแล้วความสำเร็จเป็นขั้นๆนะให้คนเยอรมันเห็นถึงความแข็งแกร่งนะของเยอรมันที่กลับขึ้นมานะก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นคือดีวันดีคืนนั่นเองนะรวมถึง เขาเป็นนักวาทศิลป์นะคือเขาพูดเก่งนะในการชักจูงใจคนนะถ้าเกิดใครเคยดู พวกคลิปหรือว่านะ เขาปราศัยอ่ะเราจะเห็นเลยว่าโอ้โหเขาปราศัยได้ดุเดือด นะดึงดูดผู้คนได้จำนวนมากนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าจุดดึงดูดนะหรือภาษาเขาเรียกว่า charisma นั่นเองนะของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะครับเขาสามารถที่จะกระตุ้นแล้วก็สร้างความหวังให้คนเยอรมันนะซึ่งมีความท้อแท้สิ้นหวังท้อถอยนะรู้สึกไร้เกียรตินะในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะต่างๆนานานะเขาก็สามารถกระตุ้นสร้างความหวังให้คนเยอรมันนะสร้างความภาคภูมิใจให้คนเยอรมันว่าเยอรมันจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่ง นะเยอรมันจะกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็สามารถรวมเยอรมันเนี่ยให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะเขาสร้างทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเอาเยาวชนต่างๆเนี่ยไปฝึกนะไปฝึกความเข้มแข็งนะไปฝึกรวมกันอยู่กันเป็นกลุ่มนะ มี ปรับมุมมองทัศนะนะไปในทางด้านนะทำให้เยอรมันนะกลับมาเข้มแข็งนะแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ ก็รวมเป็นหนึ่งก็เรียกว่าเกิดชาตินิยมนะในเยอรมันนี้สูงนะเสียงต่างเหล่านี้แหละครับนะตั้งแต่การพูดเก่งวาทศิลป์ของเขาเก่งนะรวมถึงนะเขาสร้างให้เห็นว่าเยอรมันค่อยๆดีวันดีคืนกลับขึ้นมาเนี่ยเขาก็สามารถรวมเป็นชาตินะแล้วเกิดศรัทธา นะประดุจว่าเขาเป็นก๊อดเลยนะคือเขาเนี่ยจะทำให้อาณาจักร ไรท์ของเขาเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะเขาก็ เริ่มที่จะสั่งสมนะครับกองกำลังอ่ะนะเริ่มที่จะ ทำสิ่งต่างๆนะครับโดยเริ่มแรกเนี่ยเขาก็สั่งสมอาวุธนะสร้างกองทัพนะสร้างทหารขึ้นมาละเมิดสนธิสัญญาแวร์ซายเริ่มเข้าไปควบดินแดนนะซึ่งในสนธิสัญญาแวร์ซายห้ามทำนะเช่น ดินที่เรียกว่าไลท์แลนด์นะก็เริ่มที่จะสั่งสมกองทัพใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น และต่อมานะก็ต่อรองที่จะต้องการดินแดนนะซูเดอร์แลนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นะครับจนทำให้ทางอังกฤษฝรั่งเศสนะก็หวั่นไหวนั่นเองนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับบุรุษผู้นี้ แต่สิ่งที่ตามมาและเป็นความน่าเสียดายก็คือว่านะเขาหมกมุ่น หรือว่าเรียกว่ามีความหลงแล้วกันนะความหมกมุ่นอยู่ในการยึดครองนะในการรุกรานในสงครามนะครับเพราะเขาเชื่อว่า ชนชาวเยอรมันเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดนะเขาก็จะโละนะคนที่อ่อนแอทิ้งให้หมดอะนะเหมือนกับล้างโลกอะนะแล้วเอาเยอรมันเนี่ยมาสร้างโลกใหม่นั่นเองนี่คือความหลงนะครับและสุดท้ายก็นำวิบัติใหญ่มาสู่ชาติตนเองนะครับนี่คือที่มานะครับใครชอบฝากไลค์แชร์จำหน่อยที่น่าสวัสดีครับ